สวัสดีครับไคโต น้องไคโตหัดนั่งแล้วนะคะ ว้าวว้าวว้าวไคโตได้ห้าเดือนหัดนั่งแล้วครับ เก่งที่สุดเลย น้องจะเอามือมาค้ำไว้นะคะ เพื่อไม่ให้หน้างุบลงไปนะคะเก่งจังเลย เก่งจังเลยอายิ้มหวานเลย เก่งจังเลย น้องทำได้แล้ว น้องไคโตนั่งได้แล้ว ว้าวว้าว <laughs> เก่งจังเลยครับ เก่งจังเลยอู้น้องไคโตทำไมเก่งอย่างนี้ลูกนั่งได้นานเลยว้าว เก่งที่สุดเลย หลังจากน้องไคโตนั่งเหนื่อยแล้วนะคะ เอฟ ซี ค่ะ นอนเล่นนะคะ อาจารย์ น้องวัวน้อย อุ๊ย ใครปล่อยวัวน้อยมานอนเล่นตรงนี้นี่ ใครปล่อยวัวน้อยมานอนเล่นตรงนี้นี่ น้องไคโตมักจะแบบว่าเริ่มจับเท้าตัวเองนะคะ อีกหน่อยก็เห็นปรากฏการณ์พิสดารแบบ เอานิ้วเท้าตัวเองนะคะ ไปอม <laughs> เดี๋ยวรอดูต่อไปว่าพฤติกรรมน้องไคโตะจะเป็นยังไงพอนะป๊าดพลังหลายแถวะ อือหือ โอ้ยอยากไล่เสียงโทรทัศน์ป้าป้า วันนี้ป้าป้าไปบริษัทครึ่งวันแล้วก็กลับมา กลับมาเปิดทีวีให้มามะรำคาญนะเนี่ย อือโอ้ไคโตะก็ไม่เตยโอ้จับได้แล้ว โอ้โห ปะโถทั้งตีทั้งถีบ กำลังเยอะมากๆเลยน้องไคโตะเนี่ยทำไมกล้องมาม่าเป็นแบบนี้ มาม่าลืมเช็ดหน้ากล้อง อาจารย์จ้า แรงขนาดนั้น โอ้โห อือหืออาปาตาอายอายสวยสวย สุดยอดเลยน้องไคโตะเล่นแรงนะเนี่ย อาจารย์อ๋อ อ๋ออู้อู้ เออไอ้มาตัวยาเตเออปัดโถ <laughs> มีหัวฟัดหัวเวียงเลย โอ้โห อือหือ ไอโตคุง ไคโตคุงすごいやるね。あ、もっとやって。捕まえて。ดูน้องไคโตะแบบพลังเยอะมากเลยนะคะ เอาคว่ำเร็วลูกคว่ำเลย คว่ำเลยมา มา มาหาหมาม้าเลย คว่ำเลยครับผม คว่ำเลยครับผม ทำไมกล้องมันมัวมัวนิดนึงล่ะลูก อ๋อ ชัดแล้ว มาม้าลืมเช็ดหน้ากล้องนะคะ เอฟ ซี โอ้ก็ถ่ายแบบมัวมัวเมื่อกี้ ขออภัยด้วยนะคะผม โอ้ ป๊าป๊า ป้าทำอะไรอยู่ตรงนู้น นั่นป๊าป๊าเอานาระ <laughs> ป๊ะป๊าโตแตกเลย เสียงเข้ากล้องมามาหรือเปล่าเนาะนี่ น้องไคโตะครับ สวัสดีครับ อืม จับเอาเลยลูกสกาไมเตะ วันนะปาโทปาโทปาโท โตขึ้นสงสัยน้องไคโตะจะเป็นนักตบนะคะ <laughs> นักตบ นักวอลเลย์นักตบ โยชิการะแน่ฮอราปะปะมิเตะ มิเตะ ปอปาอัตมาโด น้องไคโตะตกใจ
ほら、パパ、大丈夫ですか？
ตกใจหัวป๊าป๊าทำไมใส่โบแดง
ほら、カイトが心配してるだよ。
<laughs>
うん。
頭
ママ、パパ頭が変になったじゃ、
変
どうすんだよ。
変じゃない、かわいいじゃん。かわいいです。僕も大好き。ハラハラ。ไคโตะชอบใจ ไคโตะชอบนะ <laughs> ไอ้ยะเอามาซุบใส่หัวพอ เอาเออร้องไห้มาม่าไม่แกล้งป๊าป๊าหรอกโอ้ดูน้องไคโตะจะใส่ น้องไคโตะจะใส่โบแล้วครับผม น้องจะเป็นผู้หญิงเหรอลูกหืม
危ないからダメ。
เมตาเต็นอาบุไนไดจิบุนเดคิ
危ないです。
ใส่เลยให้ป๊าป๊าใส่เลย น้องไคโตะบอกป๊าป๊าให้ใส่เลยเร็วๆ บอกป๊าป๊าใส่เลย ดูน้องไคโตะทำท่าอะไร ปัดโถ ไม่ใช่ธรรมดาค่ะ ท่านี้ ปัดโถกกขา <laughs> ไคโตะ พ่นนะพ่นนะพ่นนะ โอ้โห น้องไคโตะจะทำท่าอะไรเนาะกกขาแหมปาดปานมาเล่า อือหือ ครับ ครับผมไคโตะครับผม ครับผมไคโตะครับผม อาจารย์จ้า คือนอนอยู่นิ่งแถววะ หืม อาจอง เอาลุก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 ขึ้นเลยลูกลุกขึ้นเลยนั่งเลยลูก นั่งเลยครับฝึกน้องไคโตะนั่งนะคะห้าเดือนยังไม่ห้าเดือนเต็มนะคะอีกหนึ่งวันพรุ่งนี้ก็เป็นวันเกิดน้องไคโตะนะคะ จะครบห้าเดือนแล้ว ไคโตะ ดะ เอาจะ เอาบ้าบ้าบ้า อาป้าป้าบ้า อาว้าวว้าวว้าวกกขาผู้ใดบ้าว้าวกกขาผู้ใดบ้าว้าว ว้าวว้าวตาไคโตะครับผม โอจิโกเดตาเดโช เหี่ยวเหรอแมันบ่หืม จึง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  วะ แน่ แน่ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบใจเด้อที่มาเฮ็ดให้เพ้อ คิดว่าเฮาเป็นคนสำคัญแน่ <laughs> แต่แต่ความจริงมันก็พอสำนั้นเฮาก็แค่แค่คนทั่วไป เนี่ยนะ ฮะ เอ้ยบักหมาหน่อยเอ้ยเนาะ ไคโต สุดยอดเลยนะเจ้านี่ปะโตขา น้องไคโตสูง หกสิบสามจะหกสิบสี่แล้วนะคะหกสิบสามครึ่ง น้ำหนักก็สมส่วนนะคะคุณหมอบอกว่า กราฟสวยมากนะคะสมส่วนสมส่วน อายากว่าตั้งแต่น้องไคโตะคือตันจือลือแท้นะคะแต่คุณหมอบอกว่าสมส่วนสวยงามมากๆเลยว่าสันว่า สวยงามมากๆเลยเอา こんにちはって言ってไคโตะ こんにちは นี่นะคะเป็นโมบายนะคะ เอฟ ซี ค่ะเป็นโมบายให้น้องเล่นโอ้โอ้ปะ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 ปาโท <laughs> นี่เกรือ หนีแล้วหนีแล้วหมีหนีแล้วมันว่าได้ดังใจ เฮ้ย ว่าได้ดังใจกับเจ้าเนาะเอาเอาความเลยลูกความเลยครับเอาความมาหามาม่าเร็วเร็วเร็วความมาเร็วความมาเร็วมาตีดากปุ๊บปุ๊ก่อนนะ มาให้มาม่าตีดากก่อนเร็ว ตีตู้ตูดตีตู้ตูด มองได้แต่แนม แนมจะย้อนอียังแนมป๊าป๊านะคะไม่มาเล่นกับน้อง